เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมดีแคลน ไรซ์ถึงเนื้อหอมที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ วันนี้เรามาหาคำตอบกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ฉีกจากเรื่องของสโมสรมาที่เรื่องของตัวบุคคลกันบ้างนะครับ ผมเนี่ยสงสัยมานานแล้ว คือถ้าถามว่าแดนกลางคนไหนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เนื้อหอมมากที่สุดนะครับเพราะว่าคำตอบชัดเจนมากว่าต้องเป็นเฟร็ดผมหลอกเล่นไม่ใช่ดีแคลน ไรซ์ครับดีแคลน ไรซ์ของเวสต์แฮมนั่นเองนะครับถ้าว่าทีมยักษ์ใหญ่ในอังกฤษหลายต่อหลายคนอยากจะได้กองกลางที่ยอดเยี่ยมสักคนหนึ่ง ชื่อของดีแคลน ไรซ์ก็จะตกมาเป็นเป้าหมายอยู่เสมอนะครับในขณะเดียวกันครับต้นสังกัดอย่างขุนค้อนเนี่ยนะครับก็ตั้งค่าตัวแข้งรายนี้สูงถึง 100 ล้านปอนด์เลยนะครับนี่คือการยืนยันได้จากบทสัมภาษณ์ของเดวิดมอยเลยนะว่า 100 ล้านปอนด์เท่านั้นถึงจะได้ลายเซ็นดีแคลน ไรซ์ไปได้มันค่อนข้างแปลกนะว่าเอ๊ะทำไมดีแคลน ไรซ์ถึงมีมูลค่าสูงลิ่วขนาดนั้นทั้งที่ตำแหน่งหลักของเขาคือกองกลางตัวรับนะครับแถมเจ้าตัวเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการของหลากหลายสโมสรอีกด้วยแข้งรายนี้มีดียังไงครับก่อนจะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เกมเองนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้เกมเองนะครับแล้วก็บทความนี้เขียนโดยครูสลานะครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของสไตล์การเล่นก่อนครับก็จะทำความเข้าใจว่าทำไมถึงได้โดดเด่นแล้วก็กลายเป็นกองกลางที่หลายทีมอยากได้เราต้องเข้าใจสไตล์การเล่นของดีแคลน ไรซ์กันก่อนนะครับไรซ์เองนะครับแสดงผลงานได้อย่างโดดเด่นในซีซั่นนี้ครับเขาพัฒนาตัวเองได้อย่างรวดเร็วนะฮะในช่วง 2-3 ปีหลังที่ผ่านมานะครับแล้วก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของเวสต์แฮมในชนิดที่ขาดไม่ได้แล้วครับแถมตอนนี้เป็นกัปตันทีมซะด้วยนะนอกจากนี้ครับเจ้าตัวยังเป็นแดนกลางตัวหลักของทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับก็ยังพาทีมสิงโตคำรามไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยครับและที่สำคัญนะครับอายุเขาเนี่ยเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้นนะฮะแต่ว่าตอนนี้ถูกขนานนามว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากๆนะครับเขาโดดเด่นมากครับในเรื่องของความแม่นยำในการจ่ายบอลลูกกลางอากาศก็ยอดเยี่ยมมากมีการอ่านเกมสุดฉมังแล้วก็สามารถแก้ไขสถานการณ์จากรุกเป็นรับได้อย่างยอดเยี่ยมครับรวมถึงยังมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายและก็มีความขยันในการวิ่งใส่แนวรุกคู่แข่งด้วยครับดีแคลน ไรซ์สามารถทำหน้าที่ในแดนกลางได้ดีทั้งบู๊และบุ๋นนะครับเขาพร้อมเข้าปะทะคู่แข่งอย่างไม่เกรงกลัวครับในขณะเดียวกันครับเขาก็เป็นตัวครองบอลที่ดีฮะและช่วยขุนค้อนได้เปรียบในแดนกลางหลายต่อหลายครั้งคือถ้าวัดกับคนอื่นๆในตำแหน่งเดียวกันกับไรซ์เนี่ยครับก็ถือว่าไรซ์เนี่ยมีผลงานยอดเยี่ยมเป็นลำดับต้นๆของลีกเลยนะครับสถิติของเขาเนี่ยแทบไม่เป็นรองใครเลยครับซีซั่นนี้ครับไรซ์ tackle ไปทั้งหมด 51 ครั้งตัดบอลได้ทั้งหมด 40 ครั้งเคลียร์บอล 28 ครั้งเคลียร์บอลกลางอากาศ 18 ครั้งแย่งบอลกลับมาครองได้ทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม179 ครั้งครับชนะการดวลคู่แข่ง 123 ครั้งดวลลูกกลางอากาศชนะ 28 ครั้งแถมยังจ่ายบอลมาทั้งหมด 1,222 ครั้งครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับดีแคลน ไรซ์จะผ่านบอลอย่างน้อยเนี่ย 55.55 ครั้งต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์สำเร็จสำคัญตรงนี้ 90% ครับนี่คือความแม่นยำระดับต้นๆของลีกเลยครับด้วยคุณสมบัติแบบนี้ครับถือว่าครบถ้วน มากๆสำหรับคำว่ามิดฟิลด์ตัวรับและพื้นฐานของเขาเนี่ยมันยังช่วยให้เขาเนี่ยขยับลงไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟได้อย่างไม่เคอะเขินด้วยนะครับนอกจากเกมรับที่เป็นหน้าที่หลักแล้วเนี่ยมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมาเหมือนกันนั่นคือการเล่นเกมรุกครับโดยซีซั่นนี้ครับดีแคลน ไรซ์เนี่ยได้รับอิสระจากเดวิดมอยมากยิ่งขึ้นเฉพาะกับการทำเกมการครองบอลและการลากบอลจากแดนกลางเพื่อขึ้นมาจบสกอร์ในแดนคู่แข่งซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยดูมีพิษสงมากกว่าเดิมถ้าเราพูดกันตรงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเดแคลน ไรซ์สามารถเล่นหมายเลข6ได้แต่อย่างไรก็ตามไรซ์เองก็สามารถเล่น box to box ได้เช่นเดียวกันด้วยความยืดหยุ่นแบบนี้มันทำให้เมื่อคุณมีนักเตะแบบนี้ในทีมเนี่ยคุณจะสามารถดีไซน์แดนกลางได้อย่างมีมิติมากยิ่งขึ้นไรซ์จะตัดเกมก็ได้หรือไรซ์จะเล่น box to box แล้วเติมขึ้นไปทำประตูก็ทำได้เขาทำได้ดีที่สุดในแง่ของการตัดเกมอ่านเกมเข้า tackle และที่ดีที่สุดอีกอย่างในเกมรุกคือการผ่านบอลแค่นี้ก็ค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับกับ skill ของมิดฟิลด์ตัวรับคนหนึ่งที่หลายทีมจะต้องการผมว่าไรซ์เนี่ยตอบโจทย์ในแง่ของสไตล์การเล่นฟุตบอลยุคปัจจุบันมากๆคือต้องรับให้เป็นและรุกให้ได้ด้วยครับนั่นคือเรื่องของสไตล์นะครับส่วนอื่นๆที่ทำให้ไรซ์พุ่งขึ้นมาผมว่าเป็นเรื่องนี้ครับระยะเวลาในการใช้งานและแน่นอนความเป็นผู้นำด้วยครับคือถ้าเรามองดูมิดฟิลด์ตัวรับระดับท็อปของลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นไรซ์ฟามินโยโรดี้หรือว่าจอร์จินโยหรือแม้กระทั่งกลองเต้เองเนี่ยนะครับเฉพาะดีแคลน ไรซ์เนี่ยในช่วงอายุที่เด็กที่สุดแล้วนะครับแม้จะเล่นกับทีมที่โอเคชื่อชั้นอาจจะน้อยกว่าอย่างเวสต์แฮมแต่สถิติของไรซ์เนี่ยก็ถือว่าเบียดแข้งเหล่านี้ชนิดที่ว่าไม่เป็นรองเลยนะครับฝีเท้าของเขาในปัจจุบันเนี่ยเกินคำว่าดาวรุ่งไปไกลมากแล้วครับทีมไหนก็ตามที่ได้ไรซ์ไปเนี่ยผมบอกเลยว่านอกจากฝีเท้าของเขาแล้วเนี่ยคุณยังได้อนาคตของทีมด้วยเพราะว่าด้วยวัยเพียงแค่23 ปีเนี่ยคุณมีโอกาสในการใช้งานดีแคลน ไรซ์ไปอีกอย่างน้อยๆก็ 7 ปีขึ้นไปครับและอีกหนึ่งคุณสมบัติที่น่าสนใจของดีแคลน ไรซ์คือความเป็นผู้นำครับคือเขาได้รับความไว้วางใจจากทัพขุนค้อนในการแต่งตั้งเป็นรองกัปตันทีมในปีที่แล้วนู้นเนี่ยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้นำของทีมอย่างมาร์คโนเบิลเนี่ยก็โรยราแล้วก็ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไรซ์ก็เลยขยับขึ้นมาสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเวสต์แฮมมาตลอดทั้งซีซั่นครับที่สำคัญเนี่ยนะครับเขาทำได้ดีมากๆด้วยจนเดวิดมอยยอมรับเลยครับว่าไรซ์เนี่ยทำให้เขานึกถึงสตีเวนเจอราร์ดกับลิเวอร์พูลครับนั่นคือการแบกแดนกลางของทีมเพื่อคว้าชัยชนะให้ได้มันมีความคล้ายคลึงบางอย่างที่เดวิดมอยอนุมานไปแบบนั้นนะครับและด้วยความสุขุมทัศนคติที่ดีวินัยนอกสนามที่ไม่เคยทำตัวมีปัญหาเลยสักครั้งเดียวนะครับทำให้ไรซ์เนี่ยกลายเป็นขวัญใจของทุกคนที่เวสต์แฮมและที่สำคัญคือเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองจุดนี้เห็นได้ชัดมากนะครับเพราะในแต่ละปีเนี่ยเราจะได้เห็นว่าฝีเท้าของเขาเนี่ยมีลูกเล่นที่มากขึ้นเรื่อยๆอย่างปีนี้เองเนี่ยการลากบอลไปข้างหน้าการมีส่วนร่วมกับแนวรุกมันมีมากขึ้นเรื่อยๆไม่เคยมีปีไหนที่รู้สึกว่า เด็กคนนี้หยุดพัฒนาแล้วไม่พัฒนาแล้วอยู่เท่านี้ถ้าเทียบกับเพื่อนๆของเขาในรุ่นเนี่ยผมถือว่าเขาก็ก้าวกระโดดพอสมควรเลยนะครับสำหรับดีแคลน ไรซ์นะมากไปกว่าการเป็นกัปตันทีมในสภาวะผู้นำของเวสต์แฮมแล้วนะครับยังมีการพูดถึงในแง่ของการที่เขาเป็นตัวเต็งครับที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษในอนาคตด้วยครับซึ่งเจ้าตัวยอมรับนะฮะว่าเขาเองก็ฝันถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็คอยพยายามเรียนรู้ทักษะความเป็นผู้นำจากแฮร์รี่เคนมาร์คโนเบิลรวมถึงจอร์แดนเฮนเดอร์สันด้วยครับคือทั้งหมดที่กล่าวมามันชัดเจนว่าคุณไม่ได้แค่ได้เด็กคนหนึ่งที่มีอนาคตในการใช้งานยาวๆอย่างเดียวนะแต่ถ้าคุณได้ไรซ์ไปเนี่ยคุณได้ผู้นำของทีมด้วยได้ทั้งอนาคตและได้ทั้งผู้นำมันก็เลยทำให้ราคาของเขาเนี่ยมันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นและมีแต่พุ่งขึ้นในทุกๆปีครับทีนี้พอเรารู้เรื่องของสไตล์แล้วพอเรารู้ปัจจัยที่ทำให้ราคามันพุ่งขึ้นแล้วเนี่ยนะครับผมว่าเราต้องมาดูความเหมาะสมต่อทีมที่มีข่าวว่าสนใจเขาบ้างดีกว่านะครับตอนนี้มี3สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ตกเป็นข่าวสนใจแข้งรายนี้นะครับประกอบไปด้วย1เลยครับคือเชลซี 2 คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งทั้ง 3 สโมสรเนี่ยมีปัญหาและเหตุผลที่แตกต่างกันที่ต้องการดีแคลน ไรซ์เข้าไปในทีมนะครับทีนี้เราจะพากันไปวิเคราะห์ทีละทีมแล้วกันเริ่มจากเชลซีก่อนคือหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าไรซ์เนี่ยเคยค้าแข่งกับทีมเยาวชนสิงห์บลูตั้งแต่อายุ 7 ขวบก่อนจะย้ายไปเวสต์แฮมในปี 2014 นะครับจนเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันครับเขาก็เลยกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เชลซีต้องการมากที่สุดพวกเขาสนใจแข้งรายนี้อย่างหนักมากนะครับตั้งแต่ยุคลัมพาร์ดแล้วทอดยาวมาถึงยุคทูเคิลเองก็ยังสนใจอยู่ครับคือสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับทูเคิลเนี่ยมันไม่สามารถเพิกเฉยต่อปัญหาในแดนกลางได้นะครับหลังจากที่เอ็งโกโลกองเต้มีปัญหาการบาดเจ็บจนพลาดลงสนามในหลายเกมของซีซั่นนี้เนี่ยนะครับการทำหน้าที่ตัดเกมของโควาซิชหรือว่าจอร์จินโญ่มันก็ไม่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะยังสามารถพูดได้ว่าไม่น่าจะแบกภาระแทนกองเต้ไหวนะครับซึ่งเชลซีก็เลยมองว่าไรซ์เนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนในระยะยาวได้ สมมติเอาเข้ามาเพื่อจะเล่นตัวต่ำแทนกองเต้หรืออะไรก็แล้วแต่มันน่าจะพอดีพอเหมาะนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินที่มหาศาลเนี่ยผมว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเขามีอยู่แล้วนะครับที่สำคัญยังมีเรื่องของความสัมพันธ์อันดีตั้งแต่วัยเด็กด้วยเพราะไรซ์คืออดีตเด็กฝึกของเชลซีต้องไม่ลืมข้อนี้นะครับและอีกอย่างคือถ้าไรซ์เลือกย้ายไปเชลซีเนี่ยแน่นอนเขาจะได้อยู่ลอนดอนต่ออยู่กับครอบครัวต่อทั้งหมดที่เราพูดมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้เชลซีดูมีภาษีมากในการที่จะดึงตัวเอาไรซ์กลับมาอยู่กับเชลซีอีกครั้งหนึ่งนะฮะด้วยในแง่ของสภาพเม็ดเงิน ในแง่ของสถานที่นะครับได้อยู่กับครอบครัวเหมือนเดิมแล้วก็โอกาสในการที่จะเล่นในระดับสูงเนี่ยก็มีสูงนะครับรวมถึงแน่นอนถ้าไรซ์ไปเนี่ยมันต้องมีใครสักคนไปออกจากแดนกลางไปอยู่แล้วอะคือถ้าเชลซีซื้อเนี่ยมันไม่ได้ซื้อไปถมที่อยู่แล้วถ้าไปจอร์จินโญ่จะยังอยู่ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตอนนี้ถ้าถามว่าความเหมาะสมแรกกับทีมแรกเนี่ยมันน่าจะประมาณนี้สำหรับเหตุผลในการที่เชลซีอยากจะคว้าตัวไรซ์ใครมีอะไรเพิ่มเติมลองพิมพ์มาได้นะครับอันนี้คือในมุมมองของผมเนาะอ่ะทีนี้ครับมาต่อกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้โหผมว่าทุกคนทราบกันดีว่าปัญหาในการขาดมิดฟิลด์ตัวรับของยูไนเต็ดเนี่ยมันส่งผลต่อสมดุลในแดนกลางของพวกเขามากขนาดไหนนะครับการที่เขาไม่สามารถใช้งานตัวรับธรรมชาติอย่างมาติชได้ตลอดทั้งซีซั่นเนี่ยเนื่องจากว่าอายุที่กำลังโรยราไปเรื่อยๆเนี่ยมันส่งผลให้ปีศาจแดงนะครับต้องฝืนเอาเฟร็ดและแม็กโทมิเน่เนี่ยมันเล่นในตำแหน่งหมายเลข6แทนซึ่งพวกเขาน่าจะไม่เหมาะกับตำแหน่งเบอร์6นะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะสามารถทำได้ดีกับการลงเล่นกับยูไนเต็ดได้ในตำแหน่ง box to box มากกว่า ส่วนดีแคลน ไรซ์ซึ่งเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดเนี่ยนะครับก็เพิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาเหนือกว่าทางแม็กโทมิเน่จากการปะทะกันในแดนกลางในแมตช์ล่าสุดของปีศาจแดงที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ 1-0 นะครับไรซ์เนี่ยทำให้เห็นเลยว่าเขามีคุณสมบัติทุกอย่างที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามหานะครับทั้งนี้การมาของไรซ์เนี่ยมันเปรียบเสมือนการมอบอิสระให้กับบรูโน่เฟอร์นันเดสและปอลป็อกบาได้เหมือนกันถ้ายังอยู่นะครับส่วนเฟร็ดกับแม็กโทมิเน่เนี่ยก็น่าจะสร้างประโยชน์ได้ดีกว่า เมื่อมีกองกลางตัวรับธรรมชาติมาช่วยคอยสกรีนแนวรับให้ ซึ่งคาดว่าซัมเมอร์เนี้ยยูไนเต็ดจะให้ความสำคัญกับการเสริมเกมรับมากที่สุดด้วย และผมคิดว่าน่าจะต้องแข่งกับเชลซีหน่อยแล้วครับว่าภาษีใครจะดูดีกว่ากัน คือถ้าไรซ์เลือกย้ายไปอยู่ยูไนเต็ดน่าจะการันตีตัวจริงได้100%แต่ถ้าเลือกไปอยู่เชลซีผมว่าก็ตัวจริงอยู่ดีอะแล้วแต่ไรซ์เลือกแล้วครับผมว่าสุดท้ายแล้วอะยูไนเต็ดจะต้องการมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะแน่ๆล่ะแต่จะเป็นดีแคลน ไรซ์หรือเปล่าจะสู้ราคาของเชลซีได้ไหมดึงดูดมากพอไหมกับโปรเจกต์งานในอนาคตเพราะว่าถ้าว่ากันตามตรงตอนนี้โปรเจกต์ของเชลซีก็ดูจะชัดเจนกว่าในแง่ของการเล่นบนเวทียุโรปในแง่ของการต่อยอดนะฮะในการคว้าแชมป์นู่นนี่นั่นแต่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้สถานะของทีมอ่ะพอมันมาเหวี่ยงมา มาซัดกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วอะสิ่งที่ยูไนเต็ดจะดึงดูดไรซ์ได้อะคือประวัติศาสตร์ของสโมสร คือเม็ดเงินที่จะตามมาในอนาคต เพราะว่าย้ายไปอยู่กับยูไนเต็ดก็อาจจะมีเม็ดเงินที่น่าจะเกทับได้นะครับแต่เชลซีก็ไม่ได้มีปัญหา เพราะงั้นผมเชื่อว่ามันเป็นดีลยาวแน่ๆ น่าจะสู้กันสนุกแน่ๆ ถ้าเวสต์แฮมตัดสินใจขายดีแคลน ไรซ์นะครับท้ายแล้วมาที่แมนซิตี้จริงๆ ผมว่าอันนี้อาจจะเบาบางนะแต่ว่าก็มีข่าวเหมือนกันว่าสนใจนะครับเพราะว่าพวกเขากำลังมองหาตัวแทนของแฟร์นันดินโญที่จะค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นปีสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ครับการใช้โรดรี้คนเดียวมันอาจไม่พอแล้วสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับซึ่งทุกคนทราบดีว่าเขาชอบมีนักเตะในตำแหน่งเดียวกันที่มีคุณภาพมากถึง 2 คนในทีมเพื่อที่จะสลับสับเปลี่ยน rotation ได้นะครับเราก็เลยมองว่าเอ้ยนักเตะในลักษณะแบบไรซ์เนี่ยก็น่าจะเหมาะกับซิตี้ได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าซิตี้จะเอาจริงๆเนี่ยก็คงสามารถซื้อได้แต่ว่าในมุมผมผมกลับมองว่าซิตี้ถูกหยิบเอามาให้มันเป็นข่าวที่กระพือให้มันรุนแรงขึ้น แล้วก็ทำให้ราคาของดีแคลน ไรซ์มันสูงมากขึ้นเท่านั้นเองผมว่าซิตี้ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทุ่ม100 ล้านปอนด์กับดีแคลน ไรซ์เพราะว่าโรดี้ยังเล่นได้อยู่ ถ้าจะหาเนี่ยอาจจะไปหาดาวรุ่งฝีมือดีสักคนหนึ่งเอามาปั้น เพื่อรอเวลาให้เติบโตมาทดแทนโรดี้น่าจะ work กว่าการทุ่ม100 ล้านณเวลานี้นะครับเพราะว่า point หลักของเขาควรจะเป็นกองหน้าตัวเป้าซะมากกว่าสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่ะนั่นคือความเหมาะสมนะฮะผมก็เชื่อว่าสุดท้ายจะเป็นเชลซีกับแมนยูต่อสู้กัน เดี๋ยวต้องดูครับว่าไรซ์จะเลือกไปไหนนะฮะถ้าอยากบู๊หน่อยแบบบู๊บ้าระห่ำแล้วก็เรียกว่าไงอ่ะเป็น the แบกของทีม กลายเป็นหัวใจสำคัญแบบ 100%ผมว่าไปแมนยูนะแต่ถ้าอยากแบบว่ามีแวดล้อมไปด้วยองค์ประกอบทีมที่ค่อนข้างลงตัวแล้วไม่ได้ไปแบบถือว่าก่อร่างสร้างตัวอะไรมากนะก็อาจจะเลือกไปเชลซีเพื่อที่จะต่อยอดในความสำเร็จระดับสูงต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ได้ทั้งสองแบบอะแมนยูก็ดีเชลซีก็ดีได้หมดอยู่ที่ว่าไรซ์จะเลือกแบบไหน สนุกแน่นอนซัมเมอร์นี้นะครับสรุปแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของดีแคลน ไรซ์เนี่ยถ้าเราจะมองภาพรวมทั้งหมดเนี่ยผมว่าปัญหาใหญ่ที่สุดที่น่าจะเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามากที่สุดเนาะอาจจะเป็นในแง่ของเม็ดเงินมากกว่าครับทีนี้เราลองมาจิ้นจิ้นคิดๆกันอีกสักทีหนึ่งแล้วกันนะครับอย่างแมนยูไนเต็ดเองเนี่ยดูเป็นทีมที่ต้องการมิดฟิลด์ตัวรับมากที่สุดใช่ไหมแล้วก็มีดีแคลน ไรซ์เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่สามารถการันตีเป็นลุยศึก UCL ได้อะอาจจะมีผลกระทบต่อการที่จะเจรจากับดีแคลน ไรซ์เหมือนกันส่วนเชลซีเองนะครับก็มีไรซ์เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นๆเหมือนกันก็ต้องมาประเมินงบประมาณอีกทีว่านอกจากกลางรับแล้วเนี่ยเขาจำเป็นต้องเสริมเซนเตอร์แบ็กไหมเพราะว่ารูดิเกอร์อาจจะไม่ต่อสัญญาหรือว่ามีปัญหาเรื่องของเกมรับอยู่เหมือนกัน ถ้าได้ไรซ์มา100 ล้านแล้วงบประมาณพอหรือเปล่าที่จะเสริมแนวรับเข้ามาเพิ่มมันก็ต้องมานั่งคำนวณดูอีกทีซิตี้เนี่ยผมมั่นใจ 100%อย่างที่ผมพูดไปว่าเขาเสริมกองหน้าก่อนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตัดได้เลยเหลือแค่ 2 ทีมเท่านั้นครับเพื่อนๆคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยสโมสรไหนจะเป็นสถานีต่อไปของดีแคลน ไรซ์ลองคอมเมนต์มาดูนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆอยากเห็นดีแคลน ไรซ์ไปสวมเสื้อสีแดงหรือสวมเสื้อสีน้ำเงินกันแน่ลองคอมเมนต์มานะครับวันนี้เกมเองไปก่อนละสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ